พักจากเอาหญ้าบักพริกจ้าทุกคน มื้อนี้มาเสียหญ้าเลาะคูสาจ้า หญ้าปล่อยไว้หลายมื้อหลาย บ่แม่นหลายมื้อดอกว่าหลายเดือนแล้ว ตั้งแต่พัดฝนตกมาบ่ได้มาเฮ็ดจักเทื่อ คายากตั้งแต่นำบักพริกกับไปหากู้มันรับจ้างอยู่จ้า หญ้าฝั่งคูสานั่นอีกสองฝั่งจั่งสิแล้ว มื้อนี้เซาเสียหญ้าคูสาแล้วก็มาเสียหญ้าออกจากบักหุ่งจ้า บักหุ่งนี่ก็งามคักงามแหน่ บักหุ่งพันธุ์ดำเนินเตี้ย หน่วยงามงามกำลังสิออกหน่วยเบิดซุต้นเลยจ้า บ่มีบักหุ่งต้นตัวผู้จักต้นเลย ดีอยู่ดอกคันถ้าข้อยอั่นคิดพ้อเนาะ ข้อยปลูกอ้อมคูสาคือสิดีเนาะทุกคน อันนี้มันก็บ่ทันได้สายเกินไปดอกว่า วันที่หกนี่ข้อยว่าสิไปซื้อมาปลูกอยู่ บ่แน่ดอกคันมันบ่แพงข้อยสิซื้อมาปลูกอ้อมคูสาเลย ปลูกได้ขายพู้นเดะล่ะเนาะจ้าทุกคน พวกเจ้าว่าบ่ ฉีดยาซะแล้วฆ่าแมลงฆ่าอิหยังไว้ ปุ๋ยบำรุงดีดีก็สิงามอยู่เดะเนาะ ได้กินหลายปีอยู่เดะพวกเจ้าว่าบ่ บักหุ่งฉีดยานี่มันก็บ่คือบักหุ่งที่เราปล่อยถิ้มธรรมดาเนาะ บักหุ่งเหี้ยนั่นแหม เกิดดีดี มีหมากเบิดซุต้นอะโลด บ่มีตัวผู้จักต้น คันรู้จักว่ามันสิงามปานนี้ ไคซะข้อยซื้อมาหลายหลายจ้าทุกคน บ่แน่แหล้วเนาะ คันมันดกอีหลีส่งขายออกตลาดก็ได้เดะล่ะ กิโลละสิบกิโลสิบกิโลนี่ต่อถุงนี่เนาะจ้าทุกคน เรียบร้อยแล้วจ้าหญ้าบักหุ่ง บัดทีนี้ก็มาเสียหญ้าบักเงาะตั่วบัดทีนี้ บักเงาะต้นนี้งามกว่าหมู่ ปกติข้อยปลูกอยู่สามต้น บัดทีนี้ข้อยก็อยากให้มันงามเนาะ ข้อยก็เลยไปหาเอาฝุ่นขี้งัวมาใส่ ฝุ่นขี้งัวก็ใส่หลายโพด ถังสีหนึ่งพู้นเนาะแต่ละต้น บัดนี้ใส่เดือนละเที่ย พวกเจ้าว่ามันบ่ตาย มันก็อยู่ได้ติเนาะ คันว่ามีขี้งัวจั่งใดจั่งค่อยใส่หลายใส่คักใส่แหน่เอาโลด บ่โทษผู้อื่นดอกว่าโทษเจ้าของนี่ล่ะ ต้นนี้ก็งามกว่าหมู่อีหลีเดะล่ะพี่น้อง ต้นนี้แหละที่สิได้กินก่อนหมู่ข้อยว่า คันถ้ามันตายอีกบัดทีนี้ข้อยสิไปหาเอาต้นลำไยมาปลูกอยู่จ้า นี่ก็คือต้นที่สองเดะนี่ เพราะว่าต้นที่สองอะนะมันเค็มปุ๋ย แต่ว่ามันก็บ่ถึงกับตายดอก แต่ว่ามันก็บ่ขึ้นก็จักว่ามันเป็นอิหยังดอกเนาะ ต้นบักเงาะเฮ็ดยากปานนี้อยู่ติทุกคน ข้อยเห็นเรือนอ้ายทรงแหน่ ป๊าด ต้นบักเงาะเพิ่นดกดกขนาดเพิ่งเป็นแหมจ้า สาธุเด้อ ขอให้ลูกหลานปลูกบักเงาะงามงามเด้อ สองต้นก็สิเป็นเงินอยู่เดะล่ะเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่ามันดกเดะล่ะ คันปีใดมันเป็นอีหลีก็ดาย พันธุ์บักเงาะนี่ข้อยก็ไปซื้อมาเป็นพันธุ์บักเงาะโรงเรียนจ้า แต่ว่าข้อยก็บ่รู้ดอกว่าว่าบักเงาะมีจักสายพันธุ์ ตั้งแต่พัดข้อยเกิดมาข้อยก็ได้ยินแต่เขาเจ้าว่าบักเงาะโรงเรียนบักเงาะโรงเรียน ก็เลยมาเบิ่งอั่นบักอั่นข้าวโพด ข้าวโพดนี่ก็สิเป็นฝักแล้วจ้า แต่ว่าบ่ทันได้ใกล้สิแก่ดอกว่า หลังจากที่ไปย่างไปเบิ่งข้าวโพดเรียบร้อยแล้วก็ภาพตัดมาที่บ้านเลยจ้า เพราะว่าข้อยอั่นกลับค่ำมื้อนี้ คิดเมนูบ่ออกก็เลยมาหุงข้าวเจ้าแล้วก็มาเฮ็ดแจ่วกะปิซั้นเดะคือสิแซ่บ ข้อยก็ว่าจั่งซี้ล่ะ ตำก็ให้มันแหลกแหลกจ้า แล้วก็ใส่บักแข้งลงไป บักแข้งก็บักแข้งบ่ขมนั่นล่ะจ้า บักแข้งไร้หนาม แล้วก็ใส่น้ำตาลก้อนลงไปจ้า น้ำตาลก้อนอันนี้เป็นน้ำตาลก้อนบักพร้าวเด้อจ้า หอมหวานพร้อมเด้ บ่แม่นหยังดอกที่ข้อยซื้อมานี่ข้อยก็กะว่า อั่น สิกินกับข้าวนำหั้นนะ แต่ว่าก็แต่พัดซื้อมาบ่ทันได้กินกับข้าวจักเที่ย คาแต่แพงไว้แต่เฮ็ดแนวอยากแนวกินจ้า คันเราใส่กระปุกไว้จั่งซี้บ่มีมดบ่มีแมงมาตอมก็ดีคือกันเดะล่ะเนาะทุกคนเนาะแซ่บแล้วตักใส่ถ้วยจ้า
จ้า แซ่บ
หมู่เจ้าว่าข้อยลืมใส่อิหยัง ข้อยว่าสิไปเอาบักม่วงมายำใส่จักหน่อยแหน่ ข้อยเลยลืมแล้วจนว่ากินอิ่มแล้วจ้ามาคิดพ้อตอนเจ้าของพากย์เสียงอยู่นี่แล้ว
จ้า
อีกอย่างหนึ่งจ้า เมนูบัดทีนี้เมนูต่อไปก็มาซอยหอมก็หวังว่าสิทอดใส่ไข่นั่นล่ะจ้า หอมนี่ก็เป็นบักหอมเหี้ยบ่เกิดตั้งแต่ตอนฝนบ่ตกนั่นนะ บัดฝนตกแล้วพากันเกิดซึบลืบอยู่จ้าทุกคน แนวหัวมันบ่ตายเนาะ มันก็บ่มักอากาศหน้าฝนมันก็คือจั่งมีว่ะเนาะ หอมนี่ก็ได้ ตีให้มันเข้ากันแล้วก็ใส่เกลือ แล้วก็อั่นน้ำมันหอย แล้วก็น้ำปลา นี่ล่ะจ้าทุกคน แนวกินข้อยก็มีส่ำนี้ล่ะ กินดีเลยเถาะหมูหมา เป็ดไก่ข้อยก็บ่มักดอก ข้อยมักจั่งส่ำนี้ล่ะอาหารข้อย บ่แม่นหยังดอกว่าประหยัดไว้ช่วยกันเนาะ ผู้หนึ่งหาผู้หนึ่งใช้เฮ็ดจั่งใดเอา มันก็บ่แม่นล่ะเนาะ ช่วงนี้แฮ่งสิเป็นช่วงใส่ปุ๋ย ปุ๋ยนั่นปุ๋ยนี่ปุ๋ยมันปุ๋ยยางปุ๋ยอ้อยอยู่นี่ล่ะ แต่ว่าปุ๋ยอ้อยนั่นใส่เรียบร้อยแล้วจ้าบัดทีนี้ หลังจากที่พริกแล้วแล้วก็ตักใส่จานเลยจ้า อันนี้มื้อนี้ข้อยก็กินข้าวกับสามีข้อยคือเก่านั่นล่ะ ขอความบ่อั่นสะดวกนำเด้อจ้าเด้อ แฟนข้อยเพิ่นบ่อยากออกกล้อง กินข้าวอยู่สองคนนี่ล่ะ บ่มีลูกมีเต้าดอก ลูกเต้าก็บ่ก็บ่มากินนำ มันพากันไปหาเฮ็ดอิหยังบุยามมื้อวันน่ะนะ ชีวิตคนเรามันบ่แน่นอนเนาะ อันใดเป็นตาประหยัดได้ก็ประหยัดตั่ว ข้อยนี่ มื้อนี้ข้อยก็ทอดตั้งแต่ไข่นั่นแหล้วจ้า กับแจ่วกะปิ เพราะว่าพวกข้อยหั้นน่ะมักกินไข่ดาวกับอั่นทอดใส่ต้นหอมนี่ล่ะจ้าทุกคน อีหลีเดะข้อยมักมักเมนูนี้ คันบ่แม่นเมนูนี้ก็คือป่น ป่นอั่น ป่นปลาทูไปจั่งซั้นเนาะ ข้อยมักใส่ผักหลายหลาย ผักเก็บเอามาเอง ผักข้ามรั้วนี่ล่ะจ้าทุกคน กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง